วิตามินเด็กกินง่ายอร่อยด้วยมีตัวไหนกันบ้างไปดูกันค่ะ ตัวแรกเลยนะคะ สำหรับเด็กๆเนาะจะเห็นได้ว่าสูตร Vitamin C ในขนาด 25 มิลลิกรัม ตอนเด็กๆเราก็จะเห็นที่ร้านยานะคะ แบ่งขายเป็นแพ็คเล็กๆ อยู่ในซองใสๆนะ สีส้มๆเม็ดรีๆจำได้ไหมคะ อร่อยเนาะรสส้ม สับปะรด รสสตรอเบอรี่ แล้วก็รสองุ่นค่ะ ทั้ง 4 สูตรก็คือเป็นสูตรที่ขายดีนะคะ จะเห็นได้ว่ามีความหอมของน้ำผลไม้ แล้วก็แต่ละเม็ดค่ะได้ Vitamin C มากถึง 25 มิลลิกรัม เด็กก็จะชอบมากนะคะ เวลามาร้านยาจะเห็นได้ว่าก็จะวิ่งมาหยิบตัวนี้กันก่อนเลย อย่างผู้ใหญ่ของเราเองหลายๆคนก็ยังชอบทานอยู่นะคะ ก็คือต้องระวังนะคะ เพราะมีปริมาณน้ำตาลค่อนข้างสูง อาจจะต้องระวังในเรื่องของการกินแล้วจะต้องแปรงฟันด้วยนะคะเด็กๆ ตัวต่อไปนะคะก็คือ Hicee 100นะคะ ปริมาณของ Vitamin C สูงถึง 100 มิลลิกรัมเลยค่ะ มี 2 ขนาดในร้านยาก็คือขนาด 50 เม็ดและก็ขนาด 200 เม็ดนะคะ ก็เหมาะกับเด็กๆที่ต้องการ Vitamin C ในช่วงโควิดระบาดแบบนี้เนาะ เรามาดูในรูปแบบของกัมมี่กันบ้างค่ะ ตัวแรกเลยค่ะ เป็นของ Biopharm Vitamin C กัมมี่นะคะ กลิ่นน้ำส้มหอมมาก รสชาติก็อร่อยนะคะ อร่อยมากขนาดผู้ใหญ่หลายๆคนเองกินแล้วก็ยังชอบก็ยังมาซื้อซ้ำกันบ่อยๆนะคะ ข้อดีก็คือทานแค่ 2 ชิ้น 2 ชิ้นเล็กๆข้างในอะค่ะ ให้ปริมาณ Vitamin C สูงถึง 110% ของความต้องการของเด็กๆของเรานะคะ ซองนี้ก็คือราคาไม่แพงด้วยนะคะ 20 กว่าบาทถึง 30 บาทเท่านั้นเองนะคะ ลองมองหาดูได้ มีทั้งซองเล็กแล้วก็ซองใหญ่ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อร่อยนะ อร่อยมากเลย แอบกินก่อน <laughs> สูตรต่อไปค่ะ Biopharm แคลเซียมกัมมี่เนาะ ส่วนนี้เป็นสูตรที่ทำขึ้นมาเพื่อเสริมแคลเซียมให้เด็กๆของเราโดยเฉพาะค่ะ รสองุ่น หอมองุ่นมากๆเลยนะคะ เปรี้ยวๆหวานๆ อร่อยมาก ถ้าใครที่ชอบเยลลี่รสองุ่นต้องไม่พลาดตัวนี้ค่ะ
เดี๋ยวจะฉีกให้ดูว่า ข้างในเป็นยังไง
ปริมาณต่อ 1 ซองนะคะ สามารถให้แคลเซียมกับเด็กๆของเราสูงถึง 10% อันนี้คือสีออกชมพูนะคะ แต่พอกินเข้าไปแล้วหอมองุ่นมาก ตัวต่อไป Biopharm Fish Oil Gummy ค่ะ เด็กๆของเราค่ะอยู่ในวัยเรียนหนังสือเนาะกำลังเจริญเติบโตสมองกำลังต้องการสารอาหารที่จำเป็นนะคะ การได้สารอาหารสมองที่มีประโยชน์นะคะจำเป็นต่อการพัฒนาสมองของเด็กๆของเรามากเลยนะคะ สารสำคัญอย่างเช่นโอเมก้า 3 DHA ที่อยู่ใน Fish Oil อะค่ะ ก็เป็นสิ่งที่เด็กๆทุกคนควรจะได้เนาะ ทานแค่ 2 เม็ดอะค่ะ ให้โอเมก้า 3 สูงถึง 1.5 มิลลิกรัมเลยค่ะ จะเห็นได้ว่าซองเนี่ยแค่ประมาณ 20-30 บาท ก็คือสามารถให้โอเมก้า 3 เทียบเท่ากับการทานปลาของเด็กๆได้แล้วค่ะ
รสชาติก็อร่อยเหมือนเดิม ชิมให้ดูเหมือนเดิม เพราะว่ากินเล่นเองตลอดเลย ก็เป็นรสส้มนะคะ ถ้าใครกังวลว่าอาจจะไม่อร่อย สบายใจได้เลยค่ะ ว่าอร่อยมากจริงๆ
ตัวต่อไปค่ะ Biopharm Multivitamin Gummy ค่ะ เป็นรูปช้างน้อย มัลติวิตามินแปลว่าใส่ลงไปให้หลายวิตามิน วิตามิน A B12 วิตามิน E กรดแพนโททีนิก ไบโอติน สังกะสี ได้โครเมียม ได้โฟเลต ได้ไนอาซิน ได้ซีลีเนียม แล้วก็ได้วิตามินซีด้วยค่ะ รส mixed berry ค่ะ จะเห็นได้ว่าตัวนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับเด็กๆที่ทานอาหารไม่ครบถ้วนค่ะ ตัวต่อไปค่ะ ยืนหนึ่งเรื่อง gummy มานานมาก MEGA NAT C Gummy ค่ะ ข้างในค่ะประกอบด้วยซองเล็กๆแบบนี้ เป็นขนาดที่เหมาะสมสำหรับให้เด็กเราทานในแต่ละวันนะคะ การทานแค่ 2 ชิ้นเล็กๆเนี่ยสามารถให้วิตามินซีสูงถึง 110% ของความต้องการของเด็กๆเลยนะคะ ตัวสุดท้ายตัวนี้ top form ที่สุดของวิตามินเคี้ยวของเด็กๆของเรานะคะ Blackmores Koala Multivitamin and Mineral นะคะ เคี้ยวได้นะ รสสตรอเบอรี่บวกวานิลาค่ะ ก็จะอารมณ์คล้ายๆโยเกิร์ตนะ เห็นเด็กๆบอกนะคะ วิตามินซี วิตามินดีช่วยในแง่ของภูมิคุ้มกันนะคะ วิตามิน A ที่มีผลกับการเจริญเติบโตของร่างกายบำรุงสายตาเนาะ ในแง่ของวิตามิน B12 ที่มีผลกับสมองนะคะ แล้วก็มีทั้งไอโอดีน แล้วก็ยังมีแร่ธาตุอื่นๆที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของเด็กๆค่ะ ตัวนี้กินแค่เม็ดเดียวก็คือสามารถให้ครบถ้วนในแง่ของวิตามินต่างๆ แถมยังอร่อยด้วย เด็กที่มีปัญหาเรื่องทานอาหารไม่ครบถ้วนนะคะ แม่ๆสบายใจได้เลยถ้าเกิดได้ตัวนี้ไป ก็ฝากไว้ค่ะในแง่ของวิตามินเด็กๆค่ะ ถ้าใครสนใจก็มองหาตามร้านยาใกล้บ้านได้เลยค่ะ แต่อย่าลืมนะคะหลังจากเด็กๆกินแล้วก็ต้องแปรงฟันให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อป้องกันฟันผุนะคะ ที่สำคัญคือ ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำว่าสิ่งเหล่านี้ค่ะ กินเยอะก็ไม่ดีนะคะ ควรกินในปริมาณที่เหมาะสมนะ เพราะว่ามีหลายบ้านมากที่เด็กๆแอบไปหยิบมากินเอง เพราะว่ามันอร่อยนะคะ อันนี้เป็นข้อควรระวังและเป็นคำเตือนจากเภสัชกรเลยค่ะว่า <laughs> หลายๆบ้านคือเผลออีกทีคือกินหมดกระปุกแล้วอย่างนี้ วันนี้ก็ขอบคุณค่ะ ขอให้เด็กๆของทุกคนมีสุขภาพดีค่ะ